เริ่มต้นกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะไปตามกันต่อกับอาการของว่าที่คุณแม่โอปอปานิสรานะคะ ส่วนลุคแบ๊วแบ๊วใสๆนี่ก็เริ่มทำพิษให้กับออมสุชาแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปร่วมยินดีกับคุณพ่อลูกสองบอลวิทยวัฒน์กันก่อนค่ะ
คุณพ่อยังหนุ่มบอลวิธวัฒน์อุ้มลูกสาวคนโตน้องโนเบล พร้อมควงภรรยาแนนนี่อนิกา อวดโฉมลูกชายน้องนิวตัน ที่เพิ่งลืมตาดูโลกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา พร้อมเผยลุ้นสุดๆ เพราะก่อนหน้านี้มีภาวะรกเกาะต่ำและเด็กไม่กลับหัว จึงต้องผ่าคลอดก่อนกำหนดเล็กน้อยค่ะ แต่เมื่อลูกคลอดออกมาแข็งแรงดีด้วยน้ำหนัก 2,790 กรัม ก็โล่งใจสุดๆ แถมยังสุดเซอร์ไพรส์เพราะที่ผ่านมาอัลตราซาวด์ไม่เห็นเพศลูก เมื่อปรากฏว่าได้ลูกชายจึงประกาศปิดอู่ทันทีค่ะ
พอแล้วครับตอนนี้ทำหมันเรียบร้อยแล้วครับ
ปิดแล้วค่ะ ปิดอู่
ใครเป็นคนทำ
ภรรยา
ทำไมบอลถึงไม่ทำเองอะ
จริงๆก็อยากทำครับเพียงแต่ว่า ด้วยการที่ผ่าตัดคลอดเนี่ยภรรยาเขาบอกว่าเดี๋ยวฉันทำเองดีกว่า เพราะว่าจะได้ผ่าตัดทีเดียวครับ ลึกๆเราก็หวังว่าจะเป็นผู้ชายแล้วปรากฏว่าเขาก็เป็นผู้ชายจริงๆครับก็เป็นสิ่งที่มาเติมเต็มในชีวิตครอบครัวของเรา ได้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วครับ